คีย์หลักก็คือด้วยความที่ลำไยเองนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจทางเหนือนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ค่ะสันป่าตองดอยหล่อหางดงสารภีเนี่ยเราจะปลูกลำไยกันเยอะมากมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วค่ะแต่เวลาที่เราปลูกลำไยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่พึ่งพาสารเคมีปุ๊บเนี่ยในพื้นที่เองอะค่ะจะปลูกพืชอื่นๆจะไม่ค่อยขึ้นละเพราะว่าเราจะมีการพ่นสารเคมีอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าไปแปลงลำไยที่เขาใช้เคมีเป็นหลักนะคะเราจะเห็นดินที่มันแบบเป็นดินแห้งๆอะเต็มไปหมดเลยสัตว์เสดอะไรพวกแมลงอะไรเนี่ยค่ะเขาไม่อยู่หรอกค่ะเพราะว่า ก็เจอยาฆ่าแมลงไปมันก็จะไม่อยู่คำถามคือถามว่าเกษตรกรรู้ไหมว่าเขาพ่นอะไรไป เขารู้นะคะ
มันเกิดขึ้นกับตัวเองครับ อย่างพ่นไปแล้วละอองมันไปโดนตา มันแสบมันคันมันร้อนไปหาหมอหมอว่าที่ดวงตามีปัญหาไปรักษาตัวเองผ่าตัด ดวงตามา2 รอบ ก็ไม่หายทีนี้ก็มืดไปเลยครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหันเปลี่ยนทิศทางให้มันเป็นระบบนิเวศเกษตร คีย์หลักคือเราไม่สามารถที่ปลูกพืชชนิดเดียวได้ คีย์ระบบนิเวศเกษตรคือสร้างความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ ถ้าบอกว่าระบบนิเวศเกษตรกับเกษตรอินทรีย์มันต่างกันยังไง เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าขึ้นอยู่กับว่าใครนิยามว่ายังไงดีไหมคะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยหมายถึงเกษตรที่เขาไม่ใช้พวกสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีที่มันเป็นสารเคมีสังเคราะห์ ถ้าจบอยู่แค่นั้นนะคะ ของเราความหมายมากกว่านั้น เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราคือเกษตรที่ดูแลระบบนิเวศ ดูแลดิน ดูแลน้ำ ดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูแลทุกสรรพสิ่งอะค่ะที่อยู่ในแปลงเพาะปลูกนั้น คีย์หลักของเรามีตั้งแต่ว่าข้อแรกคุณทำดินให้ดี เวลาที่ดินมันดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้น เราทำยังไงให้ดินที่ว่าเนี่ยค่ะปลูกพืชที่หลากหลาย ซึ่งลักษณะของดินที่มีความหลากหลายนะคะ รวมทั้งอย่างเช่นเรามีการปลูกพืชตระกูลถั่ว มันก็จะมีการเติมธาตุอาหารเข้าไปในดิน ไม่ว่าจะเป็นธาตุไนโตรเจนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สิ่งที่หลากหลายตรงนี้เองเนี่ยพอดินมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวพืชเองนะคะ พืชอินทรีย์จะสังเกตนะคะว่าใบของเขาจะหนา แล้วแมลงเนี่ยเจาะค่อนข้างยาก แล้วคิดภาพสิคะว่าแมลงก็เหมือนคนเนี่ยอะไรที่มันเจาะยากเขาก็ไม่อยากไปกินเนี่ยมันเหนื่อยเนาะคือแมลงก็เป็นอย่างนั้นนะคะหรือยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เราผสมผสานในแง่ของความหลากหลายทางชีวภาพก็อย่างเช่นพูดง่ายๆผักพืชตระกูลไหนที่กลิ่นมันแรงอะค่ะแมลงก็ไม่ชอบ ถ้าจะไปดูที่กลุ่มแปลงผักที่แปลงต้นแบบนี้นะคะจะเห็นว่าเราปลูกกะเพราเป็นแนวรั้วเลยนะคะเพราะคีย์หลักคือกะเพรากลิ่นมันแรงใช่ไหมคะแมลงก็ไม่ชอบเหมือนกันหรือถ้าอยู่ในบางช่วงนะคะเราเปลี่ยนจากกะเพรามันก็จะมีเรื่องของปลูกดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองก็เป็นกลุ่มหนึ่งค่ะที่แมลงไม่ชอบนะคะหรือลักษณะของการปลูกพืชชนิดอื่นที่เป็นกลิ่นฉุนสลับต้นนะคะสังเกตว่าที่นี่เนี่ยเวลาปลูกเนี่ยค่ะเราไม่ได้ปลูกแบบพืชเชิงเดี่ยวทั้งหมดปลูกในแนวนี้เป็นพืชชนิดเดียวไม่ใช่เราจะปลูกสลับกันแล้วเราก็มีการปลูกหมุนเวียนด้วยนะคะซึ่งหมุนเวียนเองเนี่ยยิ่งทำให้เกิดการเพิ่มธาตุอาหารในดินนะคะปรับเปลี่ยนธาตุอาหารในดินให้เหมาะสมยิ่งขึ้นพอต้นไม้แข็งแรงเติบโตดีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยาฆ่าแมลงเหล่านั้นไม่ต้องไปพึ่งพวกเรียกว่ายาฆ่าเชื้อรานะคะแต่ว่าก็ต้องดูแลเรื่องของร่องน้ำระบายน้ำให้ดีไม่ให้น้ำขังนะคะตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่บอกว่าเกษตรอินทรีย์แต่มันเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เราดูแลมากไปกว่าแค่ไม่ใช้สารเคมี